ที่พละกำลังเลยครับ
ฮะ
คนที่เตรียมมาอ่านกินกันที่ใน
ครับ
ไหนใครจะเหนียวไหนใครจะแน่นเข่าใครจะคมจะแหลมนะครับ
เรียกว่าเป็นขวัญใจจอมพลิกล็อกทั้งคู่แหละคู่นี้ แต่ว่าคู่นี้นะครับ เคยใช้บริการกันมานี่สนุกทุกไฟเสียบซ้ายนะครับ
ครับ
แดงจากดงมะไฟ น้ำเงิน นี่ครับ
ใครจะเหนียวครับ
นี่ครับโกบิวก็มาแล้วครับไล่สด ดู อย่าลืม 28 มีนาคมตีโต้ กับลูกแมน เพชรทองคำกับหานบอสวิคาริโอบางวุฒ กับสายฟ้าครับ 28 มีนาคมหอยหวานโคราชจัดที่ชมฟรี ดูครับเข่าของใครครับ
ครับ
เงียบเบรกทันนิดนึง
อย่างนี้ขอบคุณ
ครับ
สเปริตอย่างนี้ขอบคุณ
ครับ เอาละครับมาแล้วครับ นักชกดังครับโจครับ อยู่กับนาซีเล็ก ที่มุม ดูครับโจมาแล้วครับ
โจณัฐวุฒิใช่ไหม
โจชิงฉือครับ
ไม่ต้องคิดเยอะพลิกมา แก่นตะเคียน มาวิน
ดูครับ แก่นตะเคียน
ดูครับ
เคยมาซ้อมกับ เสี่ยต้อมมาศึกมวยไทย
อยู่ระยะหนึ่ง
นะครับ
โอ้ ประเภทจังหวะฝีมือความเก๋าเกมก็แก่นตะเคียนนะครับ แต่ว่า
ดู คุณนี่ดูกันยาวนะ ใครเต็มถังกว่านั้น น่าจะดีกว่าน้ำมันเต็มโอ้
ยไงโอ้ จื้อเดียว จื้อเดียวมากี้